ถ้าเราจะรอให้ได้รับการสนับสนุนก่อนแล้วเราถึงค่อยทำมันก็อาจจะเป็นเรื่องยากแนวโน้มที่คนจะหันมาใช้ไข่ไก่ไร้กรงเพราะเข้าใจพิษภัยของไข่ที่เลี้ยงในระบบปิดเนี่ยมากขึ้นอยู่แล้ว สวัสดีค่ะพี่ชื่อเต้เต้นะคะ พันชนะ วัฒนเสถียร ปัจจุบันก็เป็นผู้ก่อตั้งร้านอาหารเป็นลาวร้านอาหารขนาดกลางๆนะคะอยู่บนถนนธนรัตน์ก่อนขึ้นทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะแล้วก็เป็นนายกสมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่ค่ะ เป็นร้านที่เราตั้งใจทำเพื่อให้เป็น community restaurant หรือว่าเป็นร้านอาหารเพื่อชุมชนทำงานร่วมกับชุมชนร้านเราเป็นร้านของคนสามวัยวัยเด็กที่เขาก็อาจจะอยากทำงานพาร์ทไทม์เพื่อหาสตังค์เรียนหนังสือวัยทำงานอย่างเราๆนี่แหละแล้วก็วัยสูงอายุเพราะเราก็เชื่อว่าคนเราก็สามารถที่จะทำงานไปได้เรื่อยๆเนาะ แล้วก็มีระบบอาสาสมัครเติบโตมาจากระบบอาสาสมัครเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาใหญ่ยังไม่ได้ มีนักท่องเที่ยวมากจนแบบทุกวันนี้จะว่าไปแล้วเป็นเราก็ถ้าจะถ้าจะอธิบายก็คือเป็นร้านที่ เราเป็นร้านที่เราทำงานกับชุมชนและเราก็อยู่ในชุมชนแล้วก็เป็นความตั้งใจที่จะนำเสนออาหารอีสาน ในประตูในสถานที่ที่ถือว่าเป็นประตูสู่อีสานก็คือจังหวัดนครราชสีมาหรืออำเภอปากช่องนะคะแล้วก็ในพื้นที่ที่มีมรดกโลกอย่างอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ คือต้องบอกว่า เอ่อเนื่องจากพอร้านเล็กๆอ่ะแต่ก่อนเราก็ใช้ไข่ไข่ไก่เลี้ยงแบบอิสระมา ตั้งนานแล้วนะคะแต่พอมันโตขึ้นโตขึ้นเนี่ยในช่วงหนึ่งแน่นอนมันก็ต้องไปใช้ระบบอุตสาหกรรมเพราะว่ามันมีปริมาณการใช้ที่มากขึ้นทีนี้พอเราได้ทำงานร่วมกับ Catalyst ใช่ไหมคะที่มาโปรโมทร่วมกัน มาส่งเสริมเผยแพร่ความรู้เอ่อเราก็หันมาใช้ไข่ไก่ไร้กรงให้มากขึ้น แล้วก็รวมถึงการโปรโมทให้กับผู้ประกอบการ ที่เขาใหญ่ที่เป็นร้านอาหารโรงแรมได้ตระหนักในเรื่องเหล่านี้แล้วก็หันมาใช้แต่ว่าปริมาณก็ยังอาจจะเป็นเรื่องที่จำกัดอยู่ คือทุกวันนี้โชคดีอย่างหนึ่งค่ะ เรามีเครือข่ายนะคะที่เป็นเครือข่ายของคนทำเกษตรอินทรีย์ ที่เรียกว่าเกษตรอินทรีย์ เอส ดี จี พี จี เอส มีการรวบรวมแล้วก็ทำงานร่วมกันกับเกษตรกรโดยตรงจับคู่กับร้านอาหาร แล้วก็สถานประกอบการต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีการจัดส่งสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง สั่งวันอังคารส่งวันศุกร์อย่างเงี้ยค่ะ ก็ แนวโน้มก็ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเท่าเท่าเท่าที่พี่ดู คือในเรื่อง ในเรื่องนี้พี่คิดว่ามันเป็นเรื่องไก่กับไข่อะ มันเหมือนอะไรเกิดก่อนกัน เอ่อถ้าเราจะรอให้ได้รับการสนับสนุนก่อนแล้วเรา เอ่อถึงค่อยทำมันก็อาจจะเป็นเรื่องยากเพราะว่า อย่างที่บอกพอมันไม่ใช่อุตสาหกรรมขนาดใหญ่ มันเป็นเรื่องที่มีอยู่ในวงจำกัด แต่ว่าถามว่าผู้บริโภคที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่มาใช้ชีวิตอยู่ที่เขาใหญ่เนี่ยเขานิยมไข่ไก่ ที่เลี้ยงแบบอิสระไหมคำตอบคือใช่เพราะว่าเป็นห่วงสุขภาพตัวเองแล้วก็เป็น health concern อยู่แล้วถูกไหมคะ ทีนี้ส่วนนโยบายภาครัฐกับความกังวลของเกษตรกรนะคือเหมือนแบบ ระหว่าง marketing กับ การผลิตอะไรจะมาก่อน เอกชนก็เหมือนกันเกษตรกร ผลิตมากจะมีตลาดไหมมันมันโต้กันอยู่ตลอดเวลามันเลยเหมือนว่าถ้าเราคิดว่าเราอยากจะ ทำ ก็ต้องเกิดการรวมกลุ่มกันแล้วก็ค่อยๆทำ ซึ่งมันคือกระบวนการการที่จะค่อยๆให้ความรู้เผยแพร่ความรู้ทั้ง เกษตรกรเองผู้เลี้ยงไก่ ผู้เลี้ยงไก่ไข่นะคะแล้วก็ตัวสมมติคนที่อยู่ในชุมชนเองตัวลูกค้า แล้วก็แน่นอน ภาครัฐที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเพราะมันเป็นเรื่องของวงจรเป็น ecosystem ทั้งระบบเลย สำหรับเขาใหญ่ปัจจุบันนี้นะคะ พี่ว่าเราไม่ได้ค่อยมีปัญหาเพราะว่า ร้านหลายๆร้านเช่น Dairy Home ร้านในตลาดหรือเอ่อที่ไหนก็แล้วแต่หรือรวมถึงเครือข่ายที่พี่พูดถึงเนี่ย มันเราเรามี การผูกออเดอร์กันที่ชัดเจน ก็เลยสำหรับสำหรับเขาใหญ่ไม่ค่อยไม่เป็นปัญหา แน่นอนพี่ว่าตลาดมันโตขึ้นโตขึ้นแน่นอนนะคะเดี๋ยวนี้เราจะสังเกตเห็นเราทำร้านอาหารเราจะเห็นร้านที่แบบ ขายเฉพาะเมนูไข่เยอะขึ้นและซึ่งนั่นให้เห็นว่าจริงๆไข่คือเมนูที่ ได้รับความนิยมตลอดกาลจากผู้บริโภคไม่ว่าจะคุณจะอยู่วัยไหน เนาะในอุตสาหกรรมนี้มันมันมันโตแน่ๆแล้วก็ แนวโน้มที่คนจะหันมาใช้ไข่ไก่ไร้กรงเพราะเข้าใจ พิษภัยของไข่ที่เลี้ยงในระบบปิดเนี่ย มากขึ้นอยู่แล้ว อันนี้โดยโดยโดยส่วนตัวที่พี่มองแต่มันจะเป็น มันจะค่อยๆค่อยๆขึ้นไปนะเพราะว่าในระบบใหญ่คนอาจจะกังวลเรื่องความต่างของราคา สมมติในในในร้านอาหารหรือโรงแรมที่ใช้เนี่ย <coughs> เขาก็อาจจะกังวล ก็เชิญชวนนะคะใครไปเขาใหญ่ก็อุดหนุนร้านอาหารอีสานนะคะก็เป็นลาวอยู่ก่อนถึงทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เจ็ดร้อยเมตรนะคะแล้วก็จะบอกว่าเขาใหญ่จริงๆแล้วเที่ยวได้ทั้งปีค่ะอากาศดี